สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการวินเทจทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ทาง FM 99.5 MHz AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทางบ้าน ในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ มีวันสำคัญที่พวกเราทุกคนต้องระลึกถึง นั่นก็คือวันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปี ซึ่งเป็นวันทหารผ่านศึก และหน่วยงานที่ให้การดูแลสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ก็คือองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ โดยในขณะนี้ดิฉันกำลังสัมภาษณ์พลเอกสันทัศน์นันทิภาคหิรัญ ผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับผู้จัดรายการและท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตเรียนถามผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวันทหารผ่านศึกค่ะ
สำหรับความเป็นมาของวันทหารผ่านศึกนั้นในอดีตเมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่2ประเทศไทยได้ส่งกำลังทหารเข้าร่วมทำการรบหลังสงครามสงบรัฐบาลในสมัยนั้นจึงได้หาทางช่วยเหลือโดยจัดตั้งคณะกรรมการพิจารณาหาทางช่วยเหลือทหารกองหนุนขึ้น และมอบหมายให้กระทรวงกลาโหมจัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกโดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตาพระราชบัญญัติจัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2491 ดังนั้นจึงกำหนดให้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันทหารผ่านศึกและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ 13 เมษายน 2491 ครับ
สำหรับภารกิจขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมีอะไรบ้างคะ
ภารกิจหลักขององค์การมี 2 ประการด้วยกันคือการให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกทหารนอกประจำการรวมทั้งผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความมั่นคงของชาติเพื่อให้เขาเหล่านั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี และภารกิจอีกประการหนึ่งที่สำคัญเช่นกันก็คือการเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกให้เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนทั่วไปครับ
สำหรับการดูแลทหารผ่านศึกขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมีการดูแลยังไงบ้างคะ
สำหรับทหารผ่านศึกที่เราดูแลและขึ้นทะเบียนกับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมีทหารผ่านศึกและครอบครัวประมาณ 3 ล้านกว่าคนมีการแยกประเภทการสงเคราะห์ทหารผ่านศึกออกตามชั้นบัตรตั้งแต่บัตรชั้นที่ 1 ถึงบัตรชั้นที่ 4 โดยได้รับสิทธิ์การสงเคราะห์ลดหลั่นลงไปตามลำดับชั้นครับทั้งนี้การให้การสงเคราะห์มี 6 ประเภทคือการสงเคราะห์ด้านสวัสดิการด้านอาชีพด้านนิคมเกษตรกรรม ด้านกองทุนสงเคราะห์ ด้านการรักษาพยาบาล และด้านการส่งเสริมสิทธิและเกียรติ โดยตลอดระยะเวลาที่ผมได้เข้ามาดูแลทหารผ่านศึก และได้มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมเยียน และดูแลความเป็นอยู่ของทหารผ่านศึกตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ ทำให้ผมตั้งใจที่จะยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของทหารผ่านศึกและครอบครัว ด้วยการส่งเสริมการสร้างอาชีพ เพื่อให้ทหารผ่านศึกสามารถพึ่งพาตนเองได้ พร้อมทั้งพัฒนาผลิตภัณฑ์ของทหารผ่านศึก ให้มีมาตรฐาน รวมทั้งขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึก ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้ทหารผ่านศึกเข้ามาศึกษาดูงาน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ทำกินของตนเองได้จริง และยังได้รับทราบถึงปัญหาและความต้องการของทุกท่านเป็นอย่างดีครับ
เนื่องจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมีโรงพยาบาลทหารผ่านศึกไว้ให้บริการ ปัจจุบันมีการพัฒนาในส่วนนี้อย่างไรบ้างคะ
สำหรับด้านการรักษาพยาบาล ผมได้รับทราบข้อมูลว่าทหารผ่านศึกและครอบครัว บางส่วนไม่สามารถเข้าถึงระบบการบริการสุขภาพ หรือมีความยากลำบากในการเข้าถึงระบบบริการสุขภาพ เนื่องจากสภาพความพิการ เป็นผู้ป่วยติดเตียง หรือขาดทุนทรัพย์ทำให้ไม่ได้รับการรักษาพยาบาลอย่างถูกต้อง และได้คุณภาพมาตรฐาน ด้วยเหตุนี้ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ร่วมกับสมาคมแม่บ้าน องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และโรงพยาบาลทหารผ่านศึก จึงได้ริเริ่มจัดทำโครงการความห่วงใยไร้พรมแดนขึ้น ซึ่งเป็นการดูแลและให้คำแนะนำด้านสุขภาพเชิงรุก โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้การดูแลรักษาทหารผ่านศึกและครอบครัวที่พักอาศัยในจังหวัดต่างๆ ให้ได้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาจากโรงพยาบาลทหารผ่านศึก โดยแพทย์เฉพาะทาง เพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพของทหารผ่านศึกและครอบครัว ให้มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตน เพื่อป้องกันบรรเทาภาวะสุขภาพที่เป็นอยู่ หรือโรคที่อาจจะเกิดในอนาคตครับ
ดิฉันทราบมาว่าเมื่อปีที่ผ่านมา องค์การได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียน ผลการประชุมเป็นอย่างไรบ้างคะ
โดยในปีที่ผ่านมา องค์การยังได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสมัชชา สมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียน ประจำปี 2565 และมีประเทศภาคีสมาชิกสมาพันธ์จำนวน 10 ประเทศเข้าร่วมประชุม ซึ่งจากการประชุมนี้ ผมจะนำผลการประชุมมาพัฒนาและต่อยอด เพื่อให้การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกของเรามีความแข็งแกร่ง และความเจริญก้าวหน้าต่อไปครับ
ในห้วงระยะเวลาที่ท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้เข้ามารับตำแหน่ง ได้มีการปรับปรุงและพัฒนาด้านการสงเคราะห์อย่างไรบ้างคะ
องค์การได้มีการปรับปรุงและพัฒนาระบบงานสงเคราะห์โดยการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการให้บริการแก่ทหารผ่านศึกและครอบครัว ทั้งนี้ได้มีการปรับเพิ่มวงเงินการสงเคราะห์ให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจและค่าครองชีพในปัจจุบัน อาทิ การปรับเพิ่มวงเงินสงเคราะห์ค่ารักษาพยาบาล จากคนละ 3,500 บาท เป็นคนละ 4,000 บาท และปรับเพิ่มวงเงินกรณีถึงแก่ความตายจากคนละ 15,000 บาท เป็นคนละ 17,000 บาทครับ
กิจกรรมที่จะจัดขึ้นในวันทหารผ่านศึก 3 กุมภาพันธ์ในปีนี้มีอะไรบ้างคะ
ในปีนี้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้มีการจัดพิธีและกิจกรรมต่างๆระหว่างวันที่ 31 มกราคม ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ภายใต้ชื่องานเชิดชูเกียรติทหารกล้า 3 กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึก ประกอบด้วยการจัดพิธีทางศาสนาทั้ง 3 ศาสนา ได้แก่ ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม รวมทั้งจัดพิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง พิธีถวายเครื่องสังเวยศาลพระภูมิ และพิธีจุดไฟอนุสรณ์ความร่วมมือและสามัคคีของทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ ตำรวจ และพลเรือน และสำหรับวันทหารผ่านศึก ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 จะจัดพิธีต่างๆ ณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ได้แก่ พิธีจุดตะเกียงโบราณ พิธีจุดตะเกียงตามประทีป และสักการะอัฐิ พิธีเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกดีเด่น ประจำปี 2566 พิธีวางพวงมาลา โดยเป็นการประกอบพิธีวางพวงมาลาของหน่วยงานราชการต่างๆ สมาคม ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทย ตลอดจนทหารผ่านศึกทุกสมรภูมิ ร่วมวางพวงมาลา และในเวลา 10:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาครับ
สุดท้ายนี้ท่านมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ฟังบ้างคะ
สำหรับกิจกรรมเนื่องในวันทหารผ่านศึกประจำปี 2566 ทั้งสิ้นที่ผมได้กล่าวมา คือสิ่งที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้จัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนในชาติได้ร่วมรำลึกถึงคุณงามความดี และพร้อมใจกันสดุดีวีรกรรมของเราทหารผ่านศึก รวมทั้งให้การยกย่องเชิดชูเกียรติแก่เขาทั้งหลาย ในฐานะที่เป็นผู้ปกป้องประเทศชาติให้รอดพ้นจากภยันอันตรายทั้งปวง ในการนี้จึงขอเชิญชวนชาวไทยทุกหมู่เหล่าร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือทหารผ่านศึกและครอบครัวผู้ยากไร้ โดยสามารถร่วมบริจาคได้ที่บัญชีองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เพื่อสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและครอบครัวผู้ยากไร้ ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน สาขาโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า บัญชีออมทรัพย์ เลขที่ 038 731 1939 โดยองค์การจะได้นำเงินที่ได้รับบริจาคไปให้การช่วยเหลือทหารผ่านศึกและครอบครัวที่ยากไร้ในด้านต่างๆ อาทิ เงินช่วยเหลือเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย เช่น การซ่อมแซมบ้านพักอาศัยที่ชำรุดทรุดโทรม การปลูกสร้างบ้านพักอาศัย เงินช่วยเหลือเกี่ยวกับการเจ็บป่วย เป็นค่ารักษาพยาบาล เงินช่วยเหลือเกี่ยวกับค่าเครื่องอุปโภคบริโภค และวัสดุในการประกอบอาชีพเป็นต้น ทั้งนี้ผมขอเป็นตัวแทนทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก ทหารนอกประจำการ ตลอดจนผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันประเทศ ขอขอบคุณผู้ที่ร่วมบริจาค ทั้งที่เป็นบุคคล หรือในนามองค์กร สมาคมต่างๆ มาณโอกาสนี้ และจะนำเงินที่ได้รับบริจาคเหล่านี้ไปดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของกองทุน เพื่อให้เกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพสูงสุดต่อไปครับ
สำหรับวันนี้ดิฉันขอขอบคุณท่านพลเอกสันทัด นันทิภาคหิรัญ ผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ